เรียบร้อยแล้วนะ
สาต่อไปเลยสา
ห้าสิบบาท
เป็นถังกุ้งค่ะ กุ้งต้องอยู่ในออฟแล้วก็อยู่ในความเย็นตลอดเวลา เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตายก็เลยจะต้องต้องร้านเรานี่คือพริกคั่วตำเองข้าวคั่วคั่วทำเองทุกอย่างเลย
โอ้โหขายดีมากนะทุกคนจะหมดแล้วนะครับ
ใช่ใช่ครับหมดแล้วครับหมดแล้วนะหมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้โหสองถังใหญ่นะครับหมดแล้วนะครับ
หมดแล้วก็เหลือเหลือแค่นี้หมดแล้ว
วันนี้วันนี้เอามาสิบสองโล
วันนี้สิบสองโลนะ
ร้านเผ็ดมากนะเดี๋ยวมาดูอันนี้เผ็ดมากใช่ไหม
ใช่ครับเผ็ดมากเราจะใส่แค่ประมาณ นี้ครับเพราะว่าพริกเราเราทำเอง
อ๋อไม่ต้องใส่เยอะก็เผ็ดมากนะ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเผ็ดมากครับ
เราสายลุย
ดูตะลอนนะ
ตะลอนขอแบบใหญ่ๆนะ
โอ้โหนี่ผมผมสามคำมันคำเดียว
สวัสดีนะครับตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับคลิปนี้ผมก็ยังอยู่จังหวัดชลบุรีนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ สะพานใหม่จังหวัดชลบุรีนะฮะนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านยำกุ้งเต้นนะฮะ ขายดีมากๆนะครับร้านนี้ พิกัดร้านนี้ก็จะอยู่นะใกล้ๆกับ วงเวียนเรือสำเภานะครับผม นะร้านจะอยู่ตรงนี้นะฮะขาย เลียบชายทะเล ชลบุรีนะครับลูกค้าเยอะมากๆนะฮะตอนนี้ตอนนี้ก็มีพี่เอกปักหลัก Channel แล้วก็พี่หนุ่มเมืองชล Channel กำลังถ่ายอยู่นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะครับขายดีมากๆนะร้านนี้นะครับผม โอ้โห อันนี้ลูกค้ารุมหรือว่ายูทูบเบอร์รุมเขาเนี่ย สวัสดีแม่ค้าครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้โหขายดีมากเลยนะฮะ
ลูกค้าไม่รุมแล้วยูทูบเบอร์มารุมแทนแล้วตอนนี้
ขายยังไงครับ
อ่าชุดละห้าสิบบาทค่ะ
ครับผมขายวันไหนบ้างครับที่นี่
อ่าขายทุกวันยกเว้นวันจันทร์ค่ะ
อ๋อตั้งแต่กี่โมงนะครับ
ตั้งแต่สี่โมงค่ะแต่
ประมาณสี่ทุ่ม
ประมาณสี่ทุ่มได้
สี่โมงสี่ทุ่มเลย
ใช่ค่ะ
ครับผมพิกัดตรงนี้อยู่ ใกล้ๆกับเรือ
ตลาดหน้าศาลเลยค่ะ
ตลาดหน้าศาล
ใช่ค่ะ
วงเวียนวงเวียนเรือใบ
ครับผม
วงเวียนมาเจอเลย
อ๋อนะฮะ
จุดแรกของสวยแซ่บซิ่ง
อ๋อครับผมว่าอยู่คุ้นคุ้นคุ้นๆครับ
คุ้นๆอยู่ใช่ไหม
ครับผม
ใส่ปลาร้าหรือไม่ใส่ปลาร้า
บาทนะนี่นะ
ปลาร้า
ชุดละห้าสิบบาท
ก็จะโปะด้วยสะระแหน่นะคะ
มีสะระแหน่นะ
อืม
เรียบร้อยแล้วนะ
สาต่อไปเลยสา
ห้าสิบบาท
เขายำอยู่บนรถนะครับ
เด้งเด้ง
สาต่อไปเลย
สาว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
สวยรับออเดอร์อยู่นะ
แล้วเต้นกันเป็นๆเลยข้างบนต้องยาว
เต้นๆเลยนะนี่นะ
ต่อไปเป็นไม่ปลาร้าเผ็ดกลาง
เต้นกันบนรถเลยนะ
ที่เห็นถังสองถังนั่นคือเป็นถังกุ้งใช่ไหมครับ
แต่เป็นถังกุ้งค่ะ กุ้งต้องอยู่ในออกแล้วก็อยู่ในความเย็นตลอดเวลา เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตายก็เลยจะต้องต้องต้องอยู่ในแบบนี้
ลงวันละสองถังเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะวันละสิบโลค่ะ
วันละสิบกิโล
ใช่
วันละสิบกิโล
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยอาจจะเพิ่มเป็นถึงสิบห้าโล
โอ้โห
ใช่ใช่ค่ะ
ขายประจำอยู่ตรงนี้ตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะขายประจำค่ะ
ต้องมาอัปเดตเรื่อย
ก็จะสี่โมงเย็นถึงประมาณสี่ทุ่ม
สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะครับ
ๆนี่นะเป็นคนรับออเดอร์นะนี่นะ
วันนี้ก็
อายลายมือจังเลย
โอ้ออเดอร์เยอะมาก
ไหนดูไหนดูไหนดู
ออเดอร์วันนี้นะ
ไหนดูไหนดู
หนูอายลายมือ
ไม่ต้องมาก็คืออย่างวันนี้ค่ะ
โอ้โห
ออเดอร์วันนี้นะครับ
ออเดอร์ของวันนี้นะ
วันนี้
เนี่ยโอ้โหกี่หน้าแล้วสามสี่หน้าห้าหน้านะ
พ่อค้าก็ยำไม่ได้หยุดเลยนะฮะ
รัวกันเลยนะครับ
คนนี้ก็จะยำตั้งแต่สี่โมงยันสี่ทุ่ม
เปลี่ยนมือยำบ้างนะ
คนนี้จะเป็นคนยำมือหนึ่งเลยค่ะ
มือหนึ่งเลยนะครับ
ปลาร้าเผ็ดมากปลาร้าเผ็ดมาก
อ๋อมีทั้งแบบปลาร้าแล้วก็ไม่ปลาร้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ราคาเดียวกันนะคะราคาเดียวกัน
อันนี้นะ
ชลบุรีในกระแสยำกุ้งเต้นนี่คือมาแรงเลยช่วงนี้
ใช่ใช่
พี่ลองไหม
เขาเขามาคนทางนี้
ได้เลยครับเอาแบบปลาร้าเลยนะครับ
อ่าได้เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดให้พี่เดี๋ยวหนูขอให้ลูกค้าก่อนนะคะ
เดี๋ยวรีวิวกินเลย
ได้เดี๋ยวหนูขอให้ลูกค้าก่อน
อันนี้
เต้นอยู่นะสดๆนะ
ปลาเผ็ดกลางใช่ไหมอันเนี้ย
ต้องขอโทษทีนะครับกล้องเราไม่ถึงนะครับรถเขาจะขึ้นไปไม่ได้นะเพราะเล็กนะฮะอาจจะไปขึ้นไปเบียดเขา
มะนาวก็คือมะนาว
มะนาวสดๆนะความพยายามของยูทูบเบอร์แต่ละคนนะโอ้โหลีลาควงกะละมัง
ที่ที่ร้านเรานี่คือพริกคั่วตำเองข้าวคั่วคั่วตำเองทุกอย่างเลย
ชื่อพี่อะไรจ๊ะ
ดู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 เป็นยังไง
ลีลาไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะ
ลีลาเด็ดด้วยนะพ่อค้า
กุ้งนี่ไม่รู้เต้นไปไหนมาเนี่ยคั่วกะละมัง
ไม่เป็นไรคนมาเยอะครับ
เยอะเยอะวันหนึ่งต้องเยอะเพราะว่าถ้าเกิดเอามาน้อยบางทีสองทุ่มทุ่มหนึ่งหมดแล้ว
ห้าสิบบาทนะครับ
นี่นะห้าสิบบาท
อันนี้ของพี่พีค่ะต่อไปปลาร้าเผ็ดมากของพี่แจ๊ค
ปลาร้าเผ็ดมากค่ะ
อ๋อพี่เอากลับบ้านใช่ไหมของพี่แจ๊คใช่ไหมคะของพี่แจ๊คเอากลับบ้านค่ะปลาร้าเผ็ดมากอันนี้ของพี่พีจ้ะ
กลับบ้านจะกลับบ้านนะครับ
บ้านแบบนี้นะ
กลับบ้านจะแยกไปค่ะ
อ๋อไปยำเองนะ
ใช่ค่ะไปขยับ
ดูนะว่ายำแบบไปแบบไหนนะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะ
ถ้ากลับบ้านก็จะแยกแบบนี้
พิกัดร้านนะสะพานใหม่ชลบุรีนะครับ เอ่อใกล้ๆวงเวียนเรือใบนะครับ
วงเวียนเรือใบ
ตรงที่เก่าสวยแซ่บซิ่งเลยนะ
อ๋อจะถ่ายหนูเหรอ อ๋อจะถ่ายร้านอ๋อ
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
นิดนึง
เราออกจากยำแป๊บนึงนี่ แม่ค้าน่ารักสวยนะด้วย
น่ารักน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
น่ารัก น่ารักแม่ค้าน่ารักแล้วก็
อ่า
เห็นไหม
สวยด้วยแล้วก็
อ๋อขอบคุณค่ะพ่อค้าก็หล่อใช่ไหมคะ
เห็นไหม
พี่น้องกันหมดเลย
รอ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 ไหนไหน
พ่อค้าก็หล่อนะครับผม
ฮะ
เป็นพี่น้องกัน
ไอ้ขอขอนี้หน่อยขอนี้หน่อยขอนี้หน่อย
พี่น้องกันหมดเลย
พี่น้องกันหมดเลย
อ๋อนี่คือพี่น้องกันใช่ไหมครับ
อ้าว
นี่พี่สาวคนโตนี่น้องชาย
อ๋อ ครับผม
ที่แรกผมนึกว่าแม่พ่อลูก
อันนี้นะ
โอ้
ผมก็นึกว่าพ่อแม่ลูก
ย
ใช่
ไม่ที่แรกผมคิดว่าน่าจะ
เสียใจอ่ะ
น่าจะมีคนไหนคนหนึ่งไม่ที่แรกผมคิดว่าน่าจะมีคนไหนคนหนึ่งเป็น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 แฟนกัน
ได้นี่น้องช
เออ
ครับผม
าย
อ๋อ
ครับผม โอ้โหเนี่ยฮะ
ธุรกิจครอบครัวนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับก็
นี่แม่
อันนี้ของใครคะ
สามพี่น้องนะ
อันนี้ของพี่แจ็คได้แล้วค่ะ
โอ้โห ครับผม
สารต่อเลย
ห้าสิบบาทจ้ะ ต่อด้วยอ่าล้าเผ็ดมากเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องน้องรับคิวนะคะ
เออล้าเผ็ดมากสองชุดกลับบ้าน
ยำ
กลับบ้านนะเขย่าเองเขย่าเองกลับบ้าน
ยำเลย
กุ้งเต้นรถบรรทุก
เจ๊ทอดสิ
นะครับ สามพี่น้อง
ครับผมโอ้โหขนกันมาเป็น
นี่ผม ตั้งถ่ายไปด้วยผมคิดชื่อคลิปไปด้วย
รถกระบะเลยนะครับ
ใช่ค่ะเป็นรถกระบะแล้วก็เปิด
อันนี้คือเป็น
ล้าเผ็ดมากสองเขย่าเองใช่
เอาเป็นรถบรรทุก
เป็นดัดแปลงนะครับเนาะ
อ๋อ
ใช่ค่ะรถดัดแปลง
จ้าสวัสดีค่ะ
อ๋อเป็นรถกระบะ
เอาเอาอ่าปลาร้าปลาร้า
ขอปลาละเมอะไรพี่
ดูกุ้งเต้นไปทั่วเลยนะ
ปลาร้าเผ็ดมากเผ็ดกลาง
เต้นจริงๆพี่
กุ้งเต้นจริงๆ
เต้นไปทั่วรถแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเขากลับบ้านทำแบบไหนนะ
เดี๋ยวหมดคิวแล้วทำให้พวกพี่ลองทาน
แล้วแบบนี้ลูกค้าไปเช็คเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับไปเช็คเองครับ
ลูกค้าไปเช็คเองนะ
สองชุดนะเธอ เรียกเอาหนู
เรียนไหมนะอ่านออก
อ่านออกจ้าอ่านออกอยู่คนเดียว
คนจดเมนูเขาจะ
พวก วัตถุดิบนะพริกป่นพริกขั่วข้าวคั่วอะไรคือเขาจะทำเอง
ทำเองหมดเลยค่ะ
ที่ร้านทำเองหมดนะ
หมดเลยนะครับทุกคน
ในกุ้งก็ต้องให้มันแห้งหน่อยครับเพราะว่าไม่งั้นมีน้ำแล้วเดี๋ยวลูกค้ากินแล้วมันจะเสียรสชาติครับ
อ๋อ
เดี๋ยว
ใช่
อันนี้แล้วก็ของพี่น้ำเพชรละ
ต้องกรองต้องกรองไว้ก่อนนะกรอง
ใช่เพราะเดี๋ยวลูกค้า
ครับผม
ให้สะเด็ดน้ำนะ
กินมันจะเสียรสชาติ
มาบ่อยนะครับลูกค้า
อันนี้อันนี้เอาใจใส่ลูกค้านะครับ
ผมมาแทนงานเขาสองอาทิตย์แล้วก็อยากเลาะดูว่ามันเป็นยัง
ทำเหมือนเรากินเองอะพี่
อ๋อ
ไง
ที่
สะพานใหม่
สะพานใหม่อ๋อ
ผมสืบมาว่าสะพานใหม่เขามีอะไรกิน
บางทีเราก็ลวกพริกไปแล้วก็ใส่เลย
อันนี้ของ
มีของกินของกินเยอะ
ผมก็มา
ของพี่จิ๊บสอง
ของกินเยอะ
ครับทำไงถึงได้แวะมาร้านนี้ครับ
ม
นี่ถามเลีย
หัวหน้าเขาแนะนำไงผมก็เลยว่า ลองมาดู
ลองมาดู
เขาว่ามีอาหารแบบแปลกๆใหม่อาหารอร่อยผมก็เลยมา
ครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมอ่า ครับผม
นี่เลยลงร้านนี้เลย
เอาเอาไปเป็นกับแก้มน้ำเก๊กฮวยได้
ก็ก็ลองมาดูอ่าถ้า
ครับผมโอ้โห
สวัสดีค่ะเอาแบบไหนดีจ๊ะ
อร่อย เราก็ต้องมาอีก
ครับผมเด็ดมากแล้วครับร้านนี้รับประกันแน่เลยเพราะว่าลูกค้าเยอะครับ
อ่า แต่ว่าผมมาทางอีสานก็ต้องนัวๆหน่อย
เอามีปลาร้า
นี่ นัวๆหน่อยเนาะ
แต่นัวแน่นอนนัวแน่นอน
โอ้ย มาได้ใส่ครับเนี่ยคนมาเดียวกันเลย
ศรีสะเกษครับผม
ศรีสะเกษนะโอ้โหมาจากศรีสะเกษ
ศรีสะเกษเดินมากับสัตว์หอมหอมกับเทียมดีมีสวนสมเด็จเกตเดินลมนั้นครับ
ครับผม
แม่ชุดละห้าสิบจ้ะเจน
ถูกใจสายอีสานแน่นอนแสดงว่าพี่ต้องสั่งแบบใส่ปลาร้าเนี่ยเลย
อ่า
ครับผม
อันนี้นะครับเดี๋ยวให้ลูกค้า
นี่นะแบบกลับบ้านนะโอ้โห
ครับผม
ต่อด้วยอ่าปลาร้าเผ็ดกลางกลับบ้านของพี่น้ำเพชร
เยอะเยอะเยอะ
ปลาร้า
ขายดีมากนะครับทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะเขย่าเอง
ประหยัดเองนะ
ใช่ค่ะ
เอาไปเช็คเองอีกแล้วนะ
ค่ะ เดี๋ยวนะ ของพี่เอาแบบ
ให้ดูนะครับ บรรยากาศร้านเขานะครับเขาจะขายอยู่จุดนี้ประจำทุกวันเลยนะครับทุกคนนะ
ไม่ล้าแยกเครื่องเนาะไม่ล้าเผ็ดกลาง
อันนี้ครับขายวันละประมาณ
ยำกุ้งเต้นนะครับผม
ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบถ้วย
ขายดีมากนะครับ
ไม่ออกมา
ร้อยห้าสิบถ้วยต่อวัน
เอาแยก
ถ้าเป็นช่วงวันหยุดร้อยห้าสิบครับ
อ๋อ
วันละเท่าไหร่นะพี่ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบถ้วยนะต่อวัน ไม่ธรรมดานะ
ของพี่จิ๊บได้แล้วค่ะหนึ่งร้อยบาทจ้า
มาไหมจ๊ะ
ไม่ต้องทอน
อ่า
อันนี้ร้านเผ็ดกลาง
เอายำคนนี้สาที่อย่างนี้ได้ยัง
อ๋อพี่โอเคเดี๋ยวต่อเลยเธอเธอพี่เขามาแล้ว ร้านเผ็ดกลาง โอเค
อ่ะ
ร้านเผ็ดกลางของพี่ผู้หญิงด้านหลัง ของพี่น้ำเพชรได้แล้วครับ
นะครับ
เดี๋ยวนะครับ
น้องบอกตะคริวกินแล้ว
หนึ่งสองสาม
เขาจะใส่ใจ
ไว้ทำภาพหน้าปก
นี่นะเขาจะใส่ใจแล้วก็คือมาเสด็จน้ำให้ก่อนนะครับ
เพื่อที่รสชาติมันจะ ได้รสชาติที่ดี
อ่ามันจะไม่เสียมันจะไม่จืดไปนะครับมันจะแบบแซ่บนัวเต็มที่เลยเพราะว่าน้ำมันถูกเสด็จออกไปหมดแล้วนะครับ
นี่อยู่กรุงเทพนี่อยู่ระยองผมอยู่ชลบุรี
อ๋อ
แต่เวลาไปถ่ายถ่ายด้วยกัน สวยแซ่บซิ่งหัวเขาดูทุกคู่แตกเลย หนุ่มเมืองชล Channel ยูทูบก็ไม่ใช่เพจนะ
อ่าอันนี้เขาเขาฝากเพจกันฝากช่องฝากฝากช่องกันปักหลัก Channel มีทั้ง YouTube ทั้งเพจนะครับ
ครับผม โอเคครับตลอดเราก็มีนะเพจแต่เราเรายัง เด็กๆอยู่
อันนี้เป็นช่องตะลอนถ่ายคลิป
ถ้างั้นเราจะบอกว่าหมดแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปเช็คกุ้งแป๊บนึง
หมดแล้ว
นี่ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับเนี่ย
หมดแล้วเหรอเนี่ย
หมดแล้ว
ใกล้ใกล้ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เช็คกุ้งแล้ว
เช็คกุ้งแล้วนะครับเร็วๆเลย
เช็คกุ้งแล้วนะครับ
เช็คกุ้ง
เดี๋ยวตอนนี้เหลืออีกประมาณ
มาดูตรงนี้นะครับ
ห้าคิวเลยอะค่ะ
โอ้โหขายดีมากนะทุกคนจะหมดแล้วนะครับ
ใช่ใช่ครับหมดแล้วครับ
หมดแล้วนะฮะ
หมดแล้ว
หมดละ
โอ้โหสองถังใหญ่นะครับหมดแล้วนะครับ
หมดแล้ว
ก็เหลือเหลือแค่นี้หมดแล้ว
วันนี้วันนี้เอามาสิบสองโล
วันนี้สิบสองโลนะครับ
ใช่ค่ะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวจะต้องให้ไว้พี่ว่าแต่พี่กิน
อ่า หมดแล้วครับเหลือแค่นี้
แค่นี้หมดแล้ว
หมาหมดหมดแล้ว
พี่คะยังเอ่ออันนี้อันนี้ได้ไหม
คิวอีกนานไหมคะเออหมดหมด
ชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับหมดแล้วนะ
สุดท้ายแล้วครับหมดแล้วครับ
สุดท้ายแล้ว
พรุ่งนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มากินนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะพรุ่งนี้มาขาย
อาสาบอกมาเลยของใคร
ร้านเผ็ดมาก
ร้านเผ็ดมาก
ร้านเผ็ดมากนะเดี๋ยวมาดูอันนี้เผ็ดมากใช่ไหม
ใช่ครับเผ็ดมากเราจะใส่แค่ประมาณ นี้ครับเพราะว่าพริกเราเราทำเอง
อ๋อไม่ต้องใส่เยอะก็เผ็ดมากนะ
พริกจะเผ็ดมาก
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเผ็ดมากครับเอา
เดี๋ยวจะให้พวกพี่
เดี๋ยว
ทำเอง
ลอง
รู้สึกเดี๋ยวรู้สึก
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผม
อ่าเดี๋ยว
ไม่ต้องรีวิวหน่อยรีวิวกินหน่อยนะ
ทำให้ชิมครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่เดี๋ยวลองรีวิวกิน
เดี๋ยว จบกะละมังนี้เดี๋ยวตะลอนถ่ายคลิปจะชิมให้ดูนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเราจะสามช่องแยกกันกิน
สามช่องเลยเนาะ
แยกกันกิน
แยกกันเลยนะครับ
โอ้โหพ่อค้า
ไหนก็พูดนี่
มันค่ะ ต่อไป ไม่ปลาร้าเผ็ดมากแยกเครื่อง
ข้าวคั่วต้องใส่ตอนสุดท้ายครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ไปเกาะตัวกุ้งมากเกินไป
ที่นี่มีราคาเดียวนะฮะ
มีราคาเดียวค่ะ
แล้วถ้าสมมุติเขาสั่งพิเศษอ่ะ
อ่าหนูจะแนะนำว่า
สาได้ต่อสา
ให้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 ซื้อเป็นสองถ้วยเพราะว่ามันจะ
ไม่ปลาร้าเผ็ดมากแยกเครื่อง
ฮะ
มีสูตรของมันอยู่หนูอยากให้เขากิน
ไม่ปลาร้าเผ็ดมากแยกเครื่องกลับบ้าน
ให้ให้เขาให้เขาได้ทานในสูตรสูตรที่มันเป็นเออมันจะได้อร่อยอย่างเงี้ยค่ะ
สูตรของเราอะ
แยกเครื่องกลับบ้าน
ไม่เอา
โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามา
เผ็ดกลางนะ
ชมกะละมังนี้นะฮะเดี๋ยวเราชิมกะละมังนี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับ
อ่ะ ครับเผ็ดกลาง
เอาแบบเป็น signature ทางร้านเลยนะครับพี่
อ่ะ signature เลยค่ะ
signature ทางร้านจะจะใส่ปลาร้าใช่ไหมครับ
ปลาร้าเผ็ดกลางค่ะ
ปลาร้าเผ็ดกลางนะ โอ้ยเดี๋ยวชิมเลย
เดี๋ยวลองลองลองเดี๋ยวลองชิม
ร้านเพิ่งเปิดนะครับแต่ว่ากระแสดีมากๆครับผม
นี่นะ เพิ่งเปิดไม่ถึงเดือนนะยังไม่ถึงอาทิตย์อาทิตย์หนึ่ง
ไม่ถึงอาทิตย์อาทิตย์นะ
เปิดหลังปีใหม่ที่ผ่านมานี่เอง
อ่าหนึ่งอาทิตย์นะเดี๋ยวเราจะมาชิมกะละมังนี้กันนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะบอก เอฟ ซี รสชาติเป็นยังไงนะ
จะขึ้นตาอีกไหม
ไม่รู้จะขึ้นตาไหม
<laughs>
คนนี้ที่ให้เขายำเป็นมือหนึ่งทุกมือเขาจะเที่ยงในการที่เขาจะตัดเตรียมเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ
ครับผม
นี่นะนี่
อ๋อนี่
รสชาติจะ
เป็นของพวก
คือเขายำนี่
ชัวร์ชัวร์
เรานะ
คือเขาไม่ได้เขาไม่ได้ชิมเลยนะทุกคนนะ
ชัวร์มาก ไม่
ที่ผมสังเกตดูนะครับ
ไม่ชิมนะ
ไม่ต้องชิม
เราจะมาแย่งกันกินกุ้งเต้น
ไม่ต้องชิมครับ
เขาเขารู้เลยมะนาวจะต้องบีบแค่นี้แค่นี้อย่างเงี้ยค่ะ
นะ
ครับผม วันนี้หมดไปกี่แถวนะที่เขาบอกเมื่อกี้
ประมาณสามแถว
สามแถว
สามแถวร้อย
ประมาณสามแถว
แถวละห้าสิบ
สามแถวร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
นะ
นะร้อยห้าสิบกล่อง
ไม่รวมแบบถาดกลับบ้านพวกหนูไม่ได้นับ
ครับผมสามแถวนี่คือเป็นเป็นเป็นกล่องเป็นถ้วยนะพี่เนาะ
หมดแล้วค่ะขอโทษด้วยนะคะพรุ่งนี้มาใหม่น
ถ้วยถ้วย
ครับผม
ะ
ร้อยห้าสิบถ้วย
ครับ
ร้อยห้าสิบถ้วยนะ
ร้อยห้าสิบถ้วยนะครับ วันนี้เราสามช่องนี่คือมาเก็บร้านให้เขาเลยวันนี้
มาเก็บร้าน
ได้มาเก็บร้าน
หมดแล้วนะ
ปิดปิดออเดอร์
มาปิดร้านนะ
ครับคิดออเดอร์เลย
ออเดอร์เลยค่ะ
ก็ฝากฝากติดตามเลยนะครับร้านนี้ รับรอง
เดี๋ยวมีมีเบอร์ติดต่อไหม
มีค่ะมีค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนแจ้งเบอร์ผมหน่อย
แจ้งเบอร์หน่อย
อ่า ศูนย์หกหนึ่งสี่ห้าแปดเก้าสองห้าห้าค่ะ
อ่าสำหรับใครที่จะโทรมาสั่งล่วงหน้า ได้ใช่ไหมครับ
มามานี่
ได้ค่ะโทรมาสั่งได้เลยค่ะเบอร์นี้เลย
เบอร์นี้เลยนะ โอเคครับผม
นี่นะนี่เป็นของเรานะนี่นะ
นี่กินกินสามคนเลยเหรอคะ
สามคนเลย
สามคนเลยครับถ้วยเดียว
อ่าอ่า
ครับผม
งั้นหนูขอแยกช้อนนะคะช่วงนี้ช่วงโควิด
ได้
ครับผมโอ้โหมาจาก
ได้ได้ครับ
อ่า
หลายที่ด้วย
ได้ค่ะ
ยืนกินหน้าร้านนี่แหละ
อ่าโอเคอ่ะ
เอ้ยลองครับลองลองเลยครับ
ลองได้เลย
อ่าฮะ เดี๋ยวให้พี่เอกปักหลักชิมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถือให้
ให้หนูช่วยถือไหม
อ่าให้
นี่น้องถือนี่
ให้พี่พี่พี่เอกหนูเดี๋ยวให้พี่เอกหนุ่มเมืองชลถือให้พี่เอกปักหลักชิมนะครับ
อ๋อเดี๋ยวเอกแสดงให้พี่เอง เวลาถ่าย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่ะหนึ่งสองสาม
มา มามาคนละช้อนเลย
เพื่อป้องกันโควิดตักไปแล้วก็เอาไปเลยนะช้อน
นี่ นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวนะ
นี่นะ
เราจะแยกกันชิมแล้วนะครับ
อ่าเดี๋ยวให้พี่
สามช่องเลยนะเรามานะ
สามช่อง
หนุ่มเมืองชลชิมก่อนนะครับ
เดี๋ยวนะ
นี่นะหนุ่มเมืองชลก่อนนะ
อันนี้ให้ให้ให้พี่เอกชิมก่อนนะหนุ่มเมืองชลนะครับ
นี่นะ นะติดเต้นเลยนะหืมดูดูยั่วไหมตียั่วไหม
อืม
ยั่วยั่วเลยจ้า
โอ้ยั่วๆเลยจ้า
อืม
อืมนี่นะ
เอาเร็วๆพี่ผมเป็นน้ำลาย
อืม
อืมเป็นไงเป็นไง
ต้องลองเอง
ไหนๆผมบ้างผมบ้างผมบ้าง
เอาต้องลองเองมามา
ต้องลองเอง
ผมบ้าง ไหนผมบ้างผมบ้าง
มามาเดี๋ยวผมบ้างครับ อ่าโอเคเดี๋ยวให้พี่เอกถือกล้องให้ผมหน่อยนะครับ
นี่นะครับกำลังจะชิมนะเดี๋ยวนะมันจะ ตักยากนิดหนึ่งนะ
เดี๋ยวขออนุญาตครับตอนนี้อยู่ห่างคนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมส
ได้ค่ะได้ค่ะ
อืมเป็นไงปักหลัก นะ
คำเดียวไม่พอต้องคำที่สอง
พี่คะน้ำอยู่ด้านนี้นะ
เฮ้ยมันหยุดไม่ได้จริง
พี่ระวังมันกระเด้งนะคะอุ้ยกระเด้งเหรอคะ
ระวังเลอะเปื้อนนะคะ
อืม
ไม่เป็นไรครับเราสายลุยแล้วครับ
ดูตะลอนนะ
ตลอนขอแบบใหญ่ๆนะ
โอ้โหอันนี้ของผมสามคำมันคำเดียว
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้
น้ำน้ำด้านนี้เลยนะคะ
สามกล้อง
อืมหยุดไม่ได้นี่นะอะไร
ครับ
สารแหน่
อะไรกล้องผม นี่นะหันมา นี่นะอืมหยุดไม่ได้คำใหญ่ๆนะ
อืม
อื
โอเคอร่อยมากครับทุกคนนะครับ
ม
เดี๋ยวเราไปกินต่อ
อ่า เดี๋ยวเราไปแอบกินกันหลังหลังหลังกล้องต่อนะครับ โอเคก็ ฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะครับ
อืมอ่ะ
เป็นร้านกุ้งเต้นที่รสชาติแบบนี้เลย
อ่าโอเคนะฮะสำหรับ
แบบ
คลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะ
โดนมาก
ได้เลย
ครับทุกการติดตามรับชมนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
โดนใจปักหลักนะครับ ก็ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์
ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะฮะร้านยำกุ้งเต้นนะฮะที่จังหวัดชลบุรีนะ
เผ็ดไหมคะเผ็ดมากไหม
ขายอยู่ที่ เลียบชายทะเล
พอดีพอดี
สะพานใหม่นะครับครับผมสวัสดีครับผม